ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของโรงเรียนบ้านหนองผักหนาม ตำบลหนองใหญ่ อำเภอหนองใหญ่ จังหวัดชลบุรี ในอดีตมีพระเกจิอาจารย์ดังอยู่ท่านหนึ่งที่มีชื่อเสียง ได้เดินธุดงค์มาสร้างวัดหนองผักหนาม จนได้ขึ้นชื่อเรื่องการต่อเส้นวาสนา และมีประชาชนทั่วไปได้แวะเวียนมากราบไหว้ ทั้งคนในพื้นที่และต่างพื้นที่ และในวันนี้เราจะมาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของวัดหนองผักหนามที่อยู่คู่กับโรงเรียนบ้านหนองผักหนามมาจนถึงปัจจุบัน พระเกจิอาจารย์ดังหลวงปู่ปัญญาปัญญธโร อดีตเจ้าวาดวัดหนองผักหนาม หลวงปู่ปัญญาปัญญธโร มหาเถระห้าแผ่นดิน เดิมท่านเป็นคนร้อยเอ็ด เป็นสหธรรมิกกับหลวงปู่พรหมาภูเขาควาย ท่านเดินธุดงค์มาสร้างวัดหนองผักหนาม อำเภอหนองใหญ่ จังหวัดชลบุรี ท่านช่วยสงเคราะห์ชาวบ้านด้านกำลังใจ หลวงปู่ปัญญาห้าแผ่นดิน อายุหนึ่งร้อยแปดปี สิขีขัง สืบพระเวทยาคูขี้หอมและสำเร็จรุน นครจำปาสัก เจ้าตำรับต่อเส้นวาสนาพาร่ำรวย อุดเส้นรั่ว เสริมเส้นเข้า พาให้โชคดี มีโชคลาภร่ำรวย ขอลูกจากเทวดา แต่ละวันจะมีบรรดาศิษย์ไปขอความเมตตาต่อคิวแน่นตลอด บารมีฤาษีในดง วัดหนองผักหนาม จังหวัดชลบุรี หลวงปู่ปัญญาเมตตาสงเคราะห์ วันหนึ่งนับร้อยคน ชาวต่างชาติก็มีอาทิ ยุโรป อังกฤษ ฝรั่งเศส ไต้หวัน จีน สิงคโปร์ มาเล ชาวไทย ภาคใต้ ภาคเหนือ ภาคอีสาน มากันหมด บางรายมารอท่านตั้งแต่สองทุ่ม เพื่อรอเข้าหาหลวงปู่ปัญญาในเวลาแปดโมงเช้าของอีกวัน หลวงปู่ปัญญาห้าแผ่นดิน เกิดเมืองอุบล เมืองแม่ทัพ ทำพระกรรมฐาน มุ่งมั่นเป็นพระป่าอรัญญวาสี สายหลวงปู่เสา หลวงปู่มั่น จากนั้นศึกษาในป่าดงพงไพรกับพระธุดงค์ฤาษีมหาศาล จนพบปู่พรหมา แห่งภูเขาควาย ที่อายุต่างจากหลวงปู่ปัญญา แปด ปี เรียนวิชาธรรมชั้นสูง สายหลวงปู่ในดงยาคูขี้หอม จากนั้นพากันเดินธุดงค์ตัดป่าข้ามแม่น้ำโขง ไปนครจำปาสัก ไปเรียนวิชากับสำเร็จรุน ก่อนขึ้นภูเขาควาย ไปเรียนวิชาเตโชกสิณกับฤาษีทรงอภิญญาสมาบัติ หลวงปู่เดินตามแนวโพธิสัตธรรม เน้นช่วยเหลือสาธุชนเป็นหลัก ใครมีเรื่องเดือดร้อนหลวงปู่ช่วยอย่างเต็มที่ ใครวาสนาไม่ดี ดวงไม่ช่วย ท่านจะใช้บารมีวิชาฤาษีอภิญญาสมบัติ ต่อเส้นวาสนาเส้นชีวิต เส้นความสุขความสำเร็จเส้นชื่อเสียงให้ และหลวงปู่ปัญญายังได้ช่วยเหลือโรงเรียนบ้านหนองผักหนามหลายๆอย่าง เช่น ด้านทุนการศึกษา ข้าวสารอาหารแห้ง และสิ่งของอื่นๆ เป็นต้น ในวันที่หลวงปู่มรณภาพ ผู้ดูแลหลวงปู่ได้แจ้งว่าหลวงปู่ปัญญาได้มรณภาพอย่างสงบ เมื่อเวลา ศูนย์ห้าจุดสามศูนย์ น วันที่ สิบสี่ สิงหา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ต่อมาที่ศาลาวัดได้มีประชาชนกว่า สองร้อย คนมาร่วมทำบุญ เนื่องจากเป็นวันพระ โดยไม่ทราบว่าหลวงปู่ได้มรณภาพแล้ว ภายหลังจากได้รับการแจ้งข่าว สร้างความโศกเศร้าให้กับประชาชนที่มาร่วมทำบุญ เพราะหลายคนหวังจะมารดน้ำมนต์เพื่อขอพร หลวงปู่ปัญญาปัญญธโรได้อยู่คู่กับโรงเรียนบ้านหนองผักหนามและวัดหนองผักหนามมาอย่างยาวนาน ถึงแม้ท่านหลวงปู่ปัญญาปัญญธโรจะมรณภาพไปแล้ว แต่ก็ยังคงความเคารพนับถือและศรัทธาให้กับประชาชนทั่วไปทั้งในพื้นที่และต่างพื้นที่เสมอมา การนำความรู้ที่ได้ไปบูรณาการการจัดการเรียนการสอนกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ ดังนี้คือ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย คำศัพท์เกี่ยวกับประวัติหลวงปู่ปัญญา กลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ประวัติความเป็นมาของหลวงปู่ปัญญา กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ วาดรูป ศาสนสถาน วัดหนองผักหนาม